คู่ครองของคุณมีแนวโน้มที่จะเป็นการผสมผสานที่น่าสนใจระหว่าง สุภาพบุรุษนักอุดมการณ์กับผู้ให้บริการที่อ่อนโยน เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ทางสังคมดูดีมีรสนิยม แต่ในขณะเดียวกันก็มีจิตใจดีงามชอบช่วยเหลือผู้อื่น และมีความรับผิดชอบสูงในหน้าที่การงานเป็นคนที่คุณน่าจะรู้สึกดึงดูดในรูปลักษณ์และบุคลิกภายนอกจากดาวอังคาร และรู้สึกอบอุ่นใจและมั่นคง เมื่อได้รู้จักนิสัยใจคอที่แท้จริงของเขาจากดาวพฤหัส ตำแหน่งอังคารจะสะท้อนถึงสเปคหรือลักษณะภายนอกที่ทำให้คุณใจเต้นและรู้สึกมีแรงดึงดูดอย่างแรงกล้า เขาคนนั้นจะมีลักษณะดังนี้ มีเสน่ห์และดูดี ดาวอังคารใน ราศีตุลไม่ได้ให้ภาพของชายหนุ่มนักกีฬากล้ามโต แต่จะให้ภาพของสุภาพบุรุษที่มีเสน่ห์รูปร่างสมส่วนบุคลิกดี และน่ามองเขารู้จักดูแลตัวเอง และแต่งตัวดีมีรสนิยม ใบหน้ามีรอยยิ้มที่เป็นมิตร เขามักจะมีรอยยิ้มที่มีเสน่ห์พูดจาไพเราะสุภาพ และมีความเป็นนักการทูตสูงไม่ใช่คนโผงผางหรือก้าวร้าว รักความสวยงามและความสมดุล เขามีแนวโน้มที่จะชื่นชอบศิลปะดนตรีหรือสิ่งสวยงามต่างๆ และให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ที่ราบรื่นและสมดุล บุคลิกดูเป็นคนเข้าสังคมง่าย แม้จะไม่ใช่คนเสียงดังโวยวาย แต่เขาจะเป็นคนที่ดูเข้ากับคนอื่นได้ง่ายมีความเป็นมิตร และมักจะเป็นที่ชื่นชอบในวงสังคม